ร้อนแรมมาเนิ่นนานเพียงหนึ่งใจ กับทางที่โรยเอาไว้ด้วยขวากน้ำถูกแหลมคม ทิ่มแทงจนมันแทบจะทนไม่ไหว ชีวิตทำไมอยากเห็นขนาดนั้น สองมือจะมีเรี่ยวแรงขนาดไหน แต่หัวใจ ของคน ยังยืนยันจะไม่ท้อใจในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปและยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทาง วันเวลาไม่เคยจะหยุดเดิน อย่างไรเราคงต้องเดินไปกับมัน เก็บทุกความผิดพลั้งเป็นคำเตือนให้เราเข้าใจ ชีวิตเริ่มตรงที่คำว่าฝ่าฟัน ขอเพียงใจเราเท่านั้นไม่หวั่นไหว โอ้ชีวิตของเรา เราจะทำให้มีความหมายในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปและยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทางและที่ที่ความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนตายเส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมายตราบใดที่ปลายท้องฟ้ามีแสงรำไรจะไปจนถึงแสงสุดท้าย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ นี่คือ แหกข้อและก็ฟอกข่าวครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีตอนเย็นนะฮะ
สวัสดีตอนเย็น
ใกล้ๆจะค่ำ อันนี้ถือว่าใกล้ค่ำแล้วใช่ไหมฮะ
อืม
ค่ำแล้ว
ตะวันโพลเพล
สวัสดีรับความหนาวเย็นหรือเปล่า
มันจะไม่เย็นแล้วสิเมื่อตอนเช้านี่กำลังดีใจเลย
หนาวหนาวนะ
อะไรฮะเห็นก็ว่าอุณหภูมิจะลดลงมากกว่าเดิมนะ
อ่ะ
ครับ
ก็ขอให้ลด อยากจะเจออากาศเย็นบ้าง
ครับ
เราก็เห็นใจคุณสุภาพสตรีหลายท่าน
ทำไมอ่ะ
อุตส่าห์ไปเลือกสรรเสื้อหนาวเก็บไว้อะ
อืม
บางท่านซื้อมา3 ปีแล้วคุณ
คนมิ้ง
ยังไม่เจอไอ้ฤดูหนาวเลย
พอเอามาอีกที
ถ้าเย็นเช้านี้ขึ้นมาผมดีใจแทนเขาว่าได้ใส่เสื้อละ
จริงๆแล้ว
ครับ
ฤดูหนาวเนี่ยพวกผู้หญิงเนี่ยจะสวยนะจะแต่งตัวสวยจะแต่งตัวสวย
สวยครับแต่งตัวสวยผู้ชายก็ดูดีขึ้นเริ่มมีแจ็คเก็ตมีสเวตเตอร์อะไรอย่างเงี้ยนะ
เห็นไหมล่ะ นี่
พี่ธร
กำลังจะบอกว่า จะเห็นคุณค่าของคนอ้วนกันตอนหน้าหนาวนี่แหละ
โอ้โห
พี่ธรกับท่านสมบูรณ์เคยไปดูงานต่างประเทศเนี่ยไปช่วงที่อากาศหนาวไหม
โอ้ยท่าน
เคยครับ
มี
เคยไป
อืมเคยเจอ
หนาวที่สุดนะเคยผมไปก่อน
ผมไปเจอ ครับครับ
ผมไปที่หลังไม่ได้ไปก่อน
ให้พูดก่อนไง
ไอ้ที่ยอดเขาไอ้มองบังเนี่ยนะที่นาฬิกาไอ้ปากกามองบังนี่แหละ
อืม
อืมฝรั่งเศสนะ
ไป
ฝรั่ง
มันต่อกัน
อืม
ต่อยอดกลางยอดเขาเลย
ต่อสวิส ฝรั่งเศส
ปรากฏว่ารถก็ติด ลงไปฝนก็ตก
รถติดนี่หมายความว่ารถติดเครื่องใช่ไหมไม่ได้ดับเนี่ยเครื่องไม่ได้ดับ
ไม่ใช่ไอ้รถหิมะอะไรรถเป็นภูเขาบนหิมะน่ะ
อ๋อ
รถมันติดกัน เขาต้องเอาโชเฟอร์นะ
กันชนชนกันเลยเปล่าที่ว่ารถติดกันเนี่ย
รถมันติดหิมะเขาต้องเอา
รถต้องมีรถหนัก รถตักหิมะ
โซ่นี่
อืม
ไปทำเป็นดอกยางอะนะ
พันพัน
ครับเอาโซ่พันล้อ
มัดเลย
อืม
ให้เป็นตีนตะขาบ
แล้วก็ ตอนนั้นผมก็ลงดูด้วยหิมะมันปีกันลงไปจับดูหน่อย
อืม
กัดมือไหม
มันกลับไม่ทัน
อ๋อ
อืม
ฝนทีนี้ลมหนาวมาฝนก็ตก
อืมหืม
ซึ่งไกด์เขาบอกว่านะที่มันจะหนาวธรรมดานะหนาวตอนที่ท่ามกลางหิมะแล้วฝนปล่อยๆนี่แหละ
ครับ
แล้วก็ลมมาด้วยเนี่ยมันจะหนาวที่สุด
อืม
ถ้าเราพังหิมะเฉยๆไม่เป็นไร
อืม
ผมไปช่วงหนึ่งก็ตอนเป็นที่ปรึกษาให้ท่านเสรีพัฒนวันชัย นะครับ
อ๋อ
ก็ไปเนี่ยไปตอนแรกก็
นักอุตสาหกรรมใหญ่
ขึ้นเครื่อง ขึ้นเครื่องไปลงที่ LA จาก LA บินมาชิคาโกจากชิคาโกไป แคนาดา นะฮะแคนาดาตอนนั้นก็มีอะไรนะประกวด สลักน้ำโขงน้ำแข็งอะไรที่แคนาดา
ครับ
อ๋อไม่จะไม่เคยเห็น
จาก ออตตาวาออตตาวาจากออตตาวาก็
อืม
ออตตาวาหนาวนะ
ออตตาวานี่ก็ snow เยอะแยะจากออตตาวาก็มาที่ มอนทรีอลมั้ง
อืม
ไอ จาก มารถไอ้นั่นอะรถบัส ครับรถบัสตลอดโอ้ยหนาว แล้วก็มาไอ้
เขาเปิดฮีเตอร์ไม่ใช่เหรอ
น้ำตกไนแองการา
โอ้โห
นะปรากฏว่า <laughs> มีแต่
น้ำแข็ง
น้ำแข็งทั้งนั้นเลย
แล้วตกยังมีอยู่ไหม
น้ำตกก็มีน้อยแต่น้ำแข็งเยอะ
บัดน้ำแข็งบ่ละคุณ
น้ำแข็งเยอะน้ำแข็งน้อย
แสด
ตั้งใจจะไปลงเรือใช่ไหมฮะ
ตั้งใจจะไปลงเรือ
งว่าแสดงไปผิดอะไรนะ ไปผิ
ไปผิดฤดู
ดเทศกาลเขา
เอ๊ะบริษัทพี่เสรีไม่ใช่ท่องเที่ยวเนี่ยแล้วไปเที่ยวเนี่ย
ไม่ต้องเที่ยวไม่ไปดูงานนะ
ไม่ได้ไปงาน ไปดูงานไปดูน้ำ
ดูอะไรฮะ
เกี่ยวกับเรื่อง
แข็ง
เกี่ยวกับไม้ใช่ไหมไป
ไอ้ เอาไม่ว่าเกี่ยวกับอะไรนะ
อันไนอาการาแล้วฮะ
เป็นกรรมาธิการ ตรวจงบประมาณรายจ่ายแผ่นดินประจำปี
อ๋อครับ อืม
อ่ะถามเลยเถอะเวลาไปต่างประเทศเนี่ยเคยโดนลิ้นกัด ยุงกัดอะไรบ้างไหม
ไม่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 
ไม่เคยเลย
เคยเจอแต่ฟันนะลิ้นไม่ได้กัดอะลิ้นฟัน
ไม่เคยไม่เคย
ไอ้ตัวลิ้นไอ้ตัวลิ้นตัวเหลียบตัวอะไรนะที่อยู่ตามก้นวัวนะ
มันจะมากัดได้ไง เพราะว่าใส่ทั้งรองเท้าใส่ทั้งถุงมือใส่เสื้อกันหนาวหนาตึบ
ใส่
แต่
เลยเออ
ข้างในลองจอนสองตัว
ก่อนผม
ใช่
ก็เข้าใจผิดนะแต่ก่อนผมบอกเออฝรั่งนี่เขาดีนะ เขาไม่มียุง
อืม
อืม
ปรากฏว่าครั้งหนึ่งไปที่ เขาเรียกว่ากัสโกเนี่ยนะ
อืม อืม
คือส่วนหนึ่งของอังกฤษนี่แหละ
ครับ
เมืองนี้แปลกมากครับ คือเขาบอกว่าสมัยก่อนมันเกิดจาก พวกกองโจร บรรพบุรุษเขานะเป็นกองโจรโจรสลัด
อืม
แต่ละคนนี่จะพกอะไรก็ตามนี่ต้องมีสัญลักษณ์ปืนเล็กๆแบบเจ้าพ่อแกปืนเล็กๆแล้วก็ไปดูท่านไปดู
ปืนยิงได้หรือเปล่า
ไม้ปืนยิงไม่ได้แต่เป็นสัญลักษณ์ของเขาน่ะ
ต้องมีปืนเล็กๆเหมือนปืนไฟแช็กใช่ไหม
แต่ต้องมีปืนเล็กๆอยู่ในพวงกุญแจอยู่ใน อะไรก็เป็นปืนไว้ก่อน
อืม
นี่คือเป็นสัญลักษณ์ของเมืองเขาเป็นอัตลักษณ์ของเมืองเขา เวลาเราไปดูเนี่ยเขาก็บอกว่า ถ้าคนจมน้ำนี่ ว่ายน้ำเป็นก็ตามไม่เป็นก็ตามไม่เกิน10 นาทีตายผมก็ถามว่าทำไมต้องตายล่ะ เขาว่ามันเย็นเฉียบเลยนะน้ำนะ
อืม
ที่ไปเห็นนะครับ เขาบอกว่าบนภูเขาเนี่ยเต็มไปด้วยแกะ
อืม
บางคนมีแกะเป็นไม่รู้กี่ล้านตัวนะเขาว่าปล่อยไปธรรมชาติอย่างนั้นแหละ แต่ละสิ้นปีก็จะมีเทศกาลที่เอาแกะลงจากภูเขาแล้วไปเข้าฟาร์มไว้
ครับ
เพราะมันหนาว แต่ทีนี้ที่ไปพูดก็คือว่าระหว่างเดินทางดูเลียบฝั่งเนี่ยนะครับ มันมีตัวลิ้นเหมือนบ้านเรานี่แหละ
อืม
ลิ้นฝรั่ง
ไอ้ที่บอกว่าเรือ
เหรอ
กัดตามหูท่านโอ้ยผมจึงถึงบางว่าอ๋อ ถึงว่าฝรั่งเขาจึงทำไอ้ยาคินินบูน่ะแก้ไข้มาลาเรีย
อ๋อมันเป็นไปได้ไหมว่า
ก็สรุปว่าฝรั่งก็มียุงเหมือนกัน
เป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ไหมว่ามันมีสัตว์เลี้ยงไง
มีลิ้นเหมือนกัน
พอมีสัตว์เลี้ยงแล้วเออ
ครับ
อ๋อมันมีแก่นะ
ก็เลยมี
พวกนี้เขาจะมาตอม
พวกยุงพวกลิ้นอ่า
เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะ
เออท่านพูด
เลี้ยงวัวเลี้ยงควายอะไรเนี่ยฮะควายเขาถึงร้องเพลงเขาไงเพลงอะไรนะ
อืม
อืมพอตกเย็นเนี่ยคนก็ขึ้นบ้าน
อืม
หลังจากไถนาเสร็จแล้วเนี่ยก็กลับเข้าบ้าน
ใช่
เราก็พอเจ้าของขึ้นบ้านเราก็เข้ามุดชายคา มุดอยู่ใต้ชายคา
ควายนะ
อ่า แล้วก็บางคนก็ไม่ค่อยดูแลว่าจะมาสุมไฟให้เรา
อืม
เราก็ถูกยุงกัด
อืม ใช่
เช้า แสงทองส่องฟ้าก็ต้องออกไปไถนาแต่พอตกค่ำเราก็มุดอยู่ในชายคา
ยุงกัดเออ
แล้ว คนก็ขึ้นบ้านนอน
น่าสงสารนะ
เลยไม่ได้รู้เราเลยว่ายุงกัดอะไรหรือเปล่า เนี่ยไหมฮะ
แต่เป็นประเภทนี้นะผมท่านอยู่อาจารย์ป่าร่วมอยู่ใกล้ๆกับชลบุรีนี่
อืม
ผมทราบมาว่านะไม่รู้จริงหรือเท็จเขาว่า ไอ้ควายที่ชลบุรีนี่เขาจะไปเลี้ยงมันเขาจะไม่เอาไว้ในชายคานะ
อืม
ครับ
เขาจะขุดบ่อขี้โคลนให้เลย
อืม
ควายก็มุดอยู่ตรงนั้นแหละ
ไม่มีเขาไม่เอามาไว้ในบ้านหรอกควาย
มันนอนอยู่
ก็จะมีคอกคอก
ในขี้โคลนนั่นแหละ
อืม
อืม
เขาบอกว่าชลบุรียุงเยอะ
แต่ส่วนในชาวบ้านธรรมดาทั่วไป
อืม
เคยเห็นใช่ไหมแบบนั้น
ใต้ถุนสูงเนี่ย จะข้างล่างใต้ถุนเนี่ย
จะเป็นคอกควายอืม
จะเป็นข้อกควาย
อันนั้นอีสานเป็นอย่างนั้น
ทางอีสานทางอีสาน
ภาคกลางก็เป็น
ไม่นะเมื่อก่อนนี้ผมทำก็เลี้ยงควายอยู่เหมือนกัน
ฮะ อืม
ผมเป็นคนเนี้ยเป็นคนแถวแปดริ้วเนี่ย
แปด
ก็
อืม
ริ้ว
ทำนาสมัยก่อนเนี่ยเล็กๆก็
อืม ที่บ้านผมมัน
รู้สึก ควายจะเอาไว้ข้างนอกไว้ในคอกข้างนอกนอกบ้านห่างบ้าน
อืม ครับพอกมีอยู่นอก
นอกบ้านแต่ไม่ใช่เอาให้มันอยู่ขี้โคลนตลอดใช่ไหม
อยู่พื้นแห้งฮะ
ก็อยู่พื้นแห้งพื้นแห้ง
โคลนก็มีเฉพาะให้มันตีโคลน
อ๋อ
แต่สุม
เล่น เท่านั้นเอง
ไฟสุมไอ้กอง
สม
สุม
ฟางสุม
ไฟ
ฟาง
ฟางให้
สุมฟืน
ไล่ยุง
ที่บ้านผมมันเอาไว้ใต้ถุน
ครับ
เป็นบ้านทรงไทยใต้ถุนสูงแล้วกั้นคอกนอกพอไว้ข้างนอกนอกบ้านปั๊บเนี่ยนอนกันไม่ค่อยหลับ
อืม กลัวหาย
หายไม่ใช่กลัวแล้วมันหายทีเดียวแหละ
เออ
พอเราสามคนพูดเรื่องควายขึ้นมาเนี่ย
นั่นนะ เมื่อกี้คุณพูดต่างประเทศ
เด็กนักเรียนเด็กนักเรียนฟังอยู่ก็เลยงงเลยไอ้ควายมันเป็นตัวยังไง
อืม
ก็ไปดู37คนในสภาเนี่ยนะ ควายคอรมอเนี่ย
เฮ้ยไม่
เมื่อกี้คุณคุยเรื่องต่างประเทศใช่ไหมครับ
ใช่
ผมก็เลยดึงเข้ามาบ้านเราซะมาดูเรื่องควายบ้าง
ก็นั่นแหละสิ
ที่ทางภาคอีสานนะเวลาหน้าหนาวนะมันหนาวคุณเอ้ย
หนาวเข้ากระดูกดำเลยนะ
เห็น
และพี่น้องชาวอีสานเราเนี่ยเวลาหนาวเนี่ยลองจอนไม่มีใส่นะครับ
ครับไม่มีใส่
เราไปต่างประเทศเนี่ยผมเจอหนาวสุดๆไปเจอที่รัสเซียก็
เท่าไหร่
-14
โอ้ยผมไปออตตาวานะ-19นะ
เห็นไหม
น
ผมเจอแค่
19 -19
ะ
-14
ฮะ
แต่ว่าขนาด
-14กับ-19อันไหนหนาวกว่ากัน
-14 เนี่ยนะ-14 เนี่ยนะยังออกมาได้นะฮะแต่ว่าที่เกาหลีใต้เนี่ยไม่รู้ลบเท่าไหร่ครับลงจากรถไม่ได้ครับ
-19 หนาวกว่า อืม
นะ
แล้วพอเราไม่เข้าใจไงไม่เตรียมตัวไงกางเกงยีนเหมือนแผ่นกระดานเย็นๆเลยนะครับ
พี่อาทร
เนาะ
มันหนาวโหดนะฮะ
ผมไปวอชิงตันจากวอชิงตันก็มาที่นิวยอร์กที่นิวยอร์กนี่ลบประมาณ6องศา
อืม
นะครับ แต่หลังจากที่กลับจากที่นิวยอร์กก็ไป กลับไปนู่น LA จาก LA ก็บินมากลับเมืองไทยแต่ผมไปแวะที่เกาหลีเกาหลีนี่ลบ0องศา
อืม
โอ้โห
หนาวกว่าที่นิวยอร์กนะ
ออตตาวา
เนี่ย
เย็นจะเยือกเลยที่เกาหลีนี่เย็นจะเยือก
มัน คือมันเย็นโหดครับ เย็นโหดเย็นโหดจริงๆเอาละเราก็รู้ว่าโหดก็แล้วมันยังไงอ่ะกระดูกกระเดิกนี่เหมือนกับมันวิ่งไปถึงกระดูกเลยนะคุณ
จึงไม่แปลกใจเขาบอกว่าฝรั่งเศสนี่นะคนฝรั่งเศสนี่
ก้าวขาไม่ออกเลย
เวลาหน้าหนาวนี่ บางคนเนี่ย2 อาทิตย์ ค่อยอาบน้ำทีหนึ่ง
อ๋อเขาไม่อาบน้ำกันนะครับ
แต่เขาก็มีวิธีการนะ
อืม
มีวิธีการโดยการผลิต พวกน้ำหอม
อ๋อฮะ
ก็แสดงว่าหิมะก็ทำให้ มนุษย์ไปสร้าง น้ำหอมเพื่อมาดับกลิ่นตัว
อืม
และขณะเดียวกัน ประเทศที่ฟินแลนด์ ผมไปดูนะฟินแลนด์นี่อาชีพส่วนหนึ่งก็จับปลา
อืม
และจับปลามันก็หนาวใช่ไหมครับมีหิมะสายเราเรียกเป็นลำบาก ก็เลยวิวัฒนาการสร้างโทรศัพท์มือถือ
อืม
เป็นมือถือไร้สาย ก็แสดงธรรมชาติ มันทำให้คนประยุกต์
นี่ที่พูดเรื่องจับปลาหมายความว่าไอ้โทรศัพท์นี่เวลาเขาลงไปจับปลาในน้ำนี่ใช้โทรได้ใช่ไหมดำ
ให้ปลา
ไม่ใช่
น้ำเนี่ย
มันหมอกไปเยอะๆมองกันไม่เห็นไง
อืม
สามีก็โทรถามลูกเป็นยังไง
เลยต้องสื่อ
ไม่หมายความ
เลยต้องสื่อสาร
ก็ต้องสื่อสาร
ว่าเวลาดำน้ำไปปุ๊บเนี่ยนะ
ไอ้ดำน้ำไม่ได้เพราะมันหนาวมากมันเย็นมาก
อ่า อืมอืม
เย็นมากสลามก็เยอะ
อืม
ดำไม่ได้
แล้วก็ ผมไป อุบลราชธานีอะนะอากาศก็ไปหน้าร้อนร้อนจริง
<laughs> ร้อนตับแตก
ๆร้อนร้อนมากๆเลย
หนาวก็หนาวตับแตก
ร้อนตับแตก
จะไปนั่งโคนต้นไม้ก็ต้นไม้ก็ไม่มีใบ ใช่ไหมครับ <coughs> เมื่อเวลาหนาวเนี่ยพี่น้องเราเนี่ย แถวอุบลแถวอีสานทั้งหมดเนี่ย ถ้าไปเมืองนอกก็จะมีชุดข้างนอกชุดในรองจอนสองตัวสามตัวที่รัดแข้งรัดขา
นี่ที่พูดลองจอนพี่น้องเราไม่เข้าใจนะก็คือ
แล้วก็
พี่น้องก็แทรกเลยหนึ่งคำว่าลองจอนก็คือเสื้อ กางเกงก็กางเกงขายาวที่มันรัดตัวนะ
ครับ
เหมือนกับกางเกงผู้หญิงไนลอนอะไรนะ
เสื้อแขนยาวเกงขายาว
บางๆเล็กๆแล้วก็เสื้อก็เสื้อที่
ลองคือยาวของจอห์น ครับ
แนบตัว
แนบตัว
ครับชุดยาวข้างใน
ชุดในชุดใน
ลองจอด
จอห์นก็ใส่
ไอ้จอนไอ้จอน
แล้วเรามาใส่บ้างจอห์น แล้วแต่ทางภาคอีสานเราไม่มีนะครับ
ไม่มีหรอกครับ
เวลาหนาวเนี่ยผ้าห่มที่รัฐบาลแจกไปก็แทบจะไม่สุดปลายเท้า
มันเย็น มันฮอต
แต่งบประมาณน่ะผ้าหนาแต่ไปถึงพี่น้องชาวอีสานของเราพี่น้องลองไปดูนะครับกี่ปีมาแล้วได้รับผ้าห่มจากรัฐบาล ท่านได้ผ้าห่มดีๆสักครั้งไหมและท่านให้ใครมาดูไอ้งบประมาณที่เบิกสิครับ ผ้าจะต้องหนาขนาดนี้ต้องกว้างขนาดนี้ยาวขนาดนั้น
ครับ
ได้ทางตรงนี่กี่เส้น
อืม
บอกเรียบเสร็จเรียบร้อย
มีสเปค
แล้วผ้าที่ท่านได้นะได้ผ้าอะไรผ้าหมาห่มยังไม่อยู่ไม่หนาวเลย
ธรรมดานะ ท่านพูดนะท่านจริงๆจริงๆถ้า
<coughs> ไม่หายหนาว <coughs> นะเนี่ยผมจะเดี๋ยวจะให้ท่านดูอ่ะท่านลองกลับไปดูซิว่าท่านได้อย่างนั้นจริงหรือเปล่าแล้วได้แบบนี้มากี่ปีแล้ว
นั่นสิ นั่นผมกำลังจะเสริมท่านนะ
และ ก็ยุคที่มีประชานิยมเยอะๆเนี่ยผ้าห่มท่านได้แบบไหน สู้กับบริษัทห้างร้านที่เขาขายสินค้าแล้วเขาไปแจกท่านได้หรือเปล่า ให้ท่านคิดดูนะฮะท่านคิดดูนะครับ
ไม่ได้หรอก
แล้วเวลาหน้าหนาวเนี่ย ทำไมผ้าห่มเจ้าต้องแจกท่านทุกปี แล้วท่านก็ต้องรับทุกปีไปแล้วของเก่าไปไหน
ใช่
บางท่านก็บอกว่าเก็บไว้บางท่านบอกขาดแล้ว
ถามที่ใครรวย
ผ้าห่มเนี่ยนะฮะผ้าผวย